สวัสดีครับทุกคนพอดีตอนเช้าเนี่ยผมไปส่งแฟนนะครับ ก็เห็น ตู้ปลานะครับน่าจะเป็นตู้ปลาที่มันแตกนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่า มันยังพอ เอามาใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่า เป็นยังไงนะครับไปเลยครับ นี่นะครับ ตู้ปลานะครับ ใบใหญ่มากครับเหมาะแก่การเอาไปเพาะปลามากเลย ไปดูก่อนนะครับว่า สภาพ ดูแล้วนี่นะครับจะมีรั่วอยู่ตรงนี้ นะครับ น่าจะเป็นที่รั่วพื้นนะครับ รั่วพื้นนี่เราก็เอาไปซ่อมได้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะครับ ตอนนี้นะครับก็เห็น รอยรั่วอีกที่หนึ่งนะครับ นู่นนะครับตรง มุมนู้นนะครับรั่ว คิดว่าน่าจะซ่อมได้อยู่นะครับ โอเค นี่ก็เอาไว้เลี้ยงปลากัดได้สบายนะครับไว้เพาะปลากัด นี่เราแบ่งนี่เราก็ได้เพาะได้2คอกนะครับตรงนี้ โอเคครับผม เอากลับบ้านเลยครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้นำตู้ปลานะครับมา ที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันมีปัญหาที่ พื้นด้านล่างนะครับมันไม่เสมอนะครับเวลาวางแล้ว บริเวณที่แตกเนี่ยมันดันขึ้นมานะครับมันจะไม่เสมอเดี๋ยวต้องทำการปรับพื้นข้างล่างให้เรียบก่อนนะครับ ตู้นี้เดี๋ยวผมจะเอาไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เพาะปลากัดตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะยาด้วยซิลิโคนใสเลยนะครับ หมดหรือเปล่าเนี่ย โอ้หมด ซิลิโคนหมดครับ เดี๋ยวผมไปซื้อก่อนครับ หมดเกลี้ยงตับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ซื้อ ซิลิโคนมาใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะใช้ ของอันเก่านะครับ ส่วนหัวอันใหม่นี่เดี๋ยวเอาไว้ปิด นี้นะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้ จะต้องอุดก่อน โอเค เสร็จแล้ว อันนี้ จะค่ำไปหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะมองไม่เห็น โอเค ตรงแนวอยู่ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ ใส่ตรงนี้หน่อยมันบางไปอ้าวลืม ผมว่าน่าจะใช้ได้แล้ว ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาทดสอบกันนะครับว่า มันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน นะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการ ทดลองใส่น้ำนะครับ ดูว่า จะ ขังน้ำได้หรือเปล่านะครับ ปรับดินให้มัน พอดีก่อนนะครับพี่ โอ้มีรั่วตรงนี้อีก
ยศทรัพย์อำนาจคือการมีสุขภาพดี ทีมงานดีเจวิโรจน์อินเทพศรีขอร่วมสนับสนุนให้พี่น้องชาวไทยรักและดูแลสุขภาพ สวัสดีครับคุณป้า ป้าชื่อ
ชื่อแดง นามสกุลเกตกร บ้านเลขที่197วัดบ้านกู้เขาคูบา
เมื่อคืนไม่เห็น
มาพอไปเช็คเขาก็
อ๋องั้นสงสัยต้องซ่อมอันนี้ก่อนนะครับ
ตายเจ็บ
เยอะมาก
จ้ะ ก็ไม่ดีขึ้นมาเลย ก็นึกว่าตัวเองยังไงก็ต้องตาย แฟนชาวบ้านเขากลัวเราตาย เราไม่กลัวตายมีกำลังใจ ก็พูดกับแฟนเราพี่วินเราน่ะเป็นคนเพียน่ะเป็นคนดีเป็นคนใจดี เราเป็นคนตรงเราให้ทานเราไม่ตายหรอก จากวันนั้นนะเดินไป3 ก้าว ก็เหนื่อยแล้วก็หอบ สามีที่บ้านต้องอาบน้ำแปรงฟันให้ สระผมมา2 อาทิตย์สระครั้งหนึ่งสระบ่อยเราก็เหนื่อย แล้วเราเป็นคนสะอาดมือใหญ่ๆเลยขอโทษนะ
โอเค
ที่หลังเนี่ยพิสูจน์ได้นะ จ้าขึ้นมาเป็นแผ่นเลยริดสีดวงเดือยไก่ออกมายาวแล้วนิ้วก้อยขาข้างขวาปวดที่น่องยืนนานไม่ถึง3 นาทีจะปวดมาก เรานอนลืมตาอยู่เนี่ยเราก็นึก
โอเค
วิตกกังวลกำลังใจไม่มี
เดี๋ยว
เออ
ปล่อยไว้ก่อนนะครับ
อย่างนี้มาตายจากลูกจากหลานจาน
โอเคครับเดี๋ยว ปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาเติมน้ำนะครับนี้พอดีไม่เห็นฝั่งนี้นะครับว่ามันแตกด้วยนะครับนี่ครับบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้นะครับ เท่าที่ตรวจสอบดูแล้ว ซิลิโคนแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมน้ำลงไปนะครับ โอเคครับตอนนี้นะครับผมก็ได้เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าไม่รั่วนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะนำ พวกพืชน้ำนะครับมาใส่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะใส่เป็นพืชที่เอาไว้ รับประทานได้นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เติมน้ำหมักขี้วัวไปหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้ พืชผักพวกนี้มีสารอาหารนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเติมลงไปเลย อันนี้เดี๋ยว มียุงมาวางไข่แน่นอนนะครับ แต่เดี๋ยวอันนี้ปล่อยทิ้งไว้สัก 2-3 วันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาปลามาใส่นะครับ ให้ยุงมาวางไข่ไปก่อน <coughs> อันนี้เดี๋ยวจะเอาปลากัดตัวเมียมาไว้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้นะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้บ่อสำหรับเพาะเลี้ยงปลากัดมาอีกหนึ่งบ่อแล้วนะครับ ก็คือได้จากตู้ปลาเก่านะครับ อันนี้ ก็ถือว่าทำของเก่าให้มันมีประโยชน์ขึ้นมานะครับ โอเคครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ แล้วก็ช่วยกดติดตามช่อง Fighting Fish ชลบุรีด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อน แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับผม